สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะพาทุกคนมาเรียนตัวอักษรภาษานอร์เวย์หรือภาษานอร์สนะคะ ซึ่งตัวอักษรทั้งหมดในภาษานอร์สมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ตัว แบ่งเป็นพยัญชนะ ยี่สิบ ตัว เป็นสระ เก้า ตัว ตัวพยัญชนะภาษานอร์สเขาเรียกว่า
Konsonanter, konsonanter.
ตัวสระ เก้า ตัวเขาเรียกว่า vokaler vokaler อันนี้คลิปนี้ก็จะพาฝึกออกเสียงนะคะสำหรับเพื่อนๆคนที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนใหม่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลย เวลาที่เราจะฝึกเสียงพยัญชนะนะคะ ไม่ต้องอาย ไม่ต้องกลัวว่าจะขยับปากแล้วมันจะเออไม่สวย ตอนนี้ลืมความสวย ลืมความสุภาพเรียบร้อยน่ารักอ่อนหวานไปเลยทิ้งไปเลยนะคะนาทีนี้ เพราะว่าเราจะมาฝึกภาษานอร์สจะใช้แต่ปากจะใช้ขยับนู่นขยับนี่แล้วมันก็จะตลกนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ถ้าใครยังมองภาพไม่ออกนะ ตัวแรกเอออันนี้คือตัวพยัญชนะของภาษานอร์สนะคะ ก็คล้ายๆกับภาษาอังกฤษ ทั้งหมดเนี้ยมี ยี่สิบเก้า ตัว มีอักษร ยี่สิบเก้า ตัว แบ่งเป็นพยัญชนะ ยี่สิบ ตัวนะคะ ถ้าครูพูด ถ้าครูพูดผิดนะ อักษรมีทั้งหมด ทั้งหมดเนี้ย อักษรภาษานอร์สมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ตัว ตัวสีน้ำเงินนะคะ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยเป็นพยัญชนะมีทั้งหมด ยี่สิบ ตัว พยัญชนะมี ยี่สิบ ตัว ตัวสีแดง เป็นสระมีทั้งหมด เก้า ตัว เขาเรียกว่า vokaler vokaler ตัวสีน้ำเงินที่เป็นตัวพยัญชนะเขาเรียกว่า
Konsonanter, konsonanter.
อันนั้นค่อยๆไป เพราะคลิปนี้เราจะเน้นเรื่องการออกเสียงนะ มาเริ่มต้นกันที่ตัวนี้นะคะ อา อา เห็นลิ้นไก่กันเลยนะคะ ตัวนี้จะต้องอ้าปากกว้างๆ ตัวนี้นะคะ อา อย่างนี้นะคะ อา ต้องออกเสียง อา อา ให้กว้างๆ แล้วให้เสียง อา มันออกมา อา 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 ไม่ใช่ อา ไม่ใช่นะคะ ต้อง อา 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 นะคะ อา ตัวแรก ต่อไป B B B C C C D D D E E E F F F G G G H H H I I I J J J K K K L L L M M M N N N O O O P P P Q Q Q R R R S S S T T T U U U V V V W W V W X X X Y Y Y Z Z Z Æ Æ Æ Ø Ø Ø.
O O O ยากไหมคะ เรามาออกเสียงพร้อมกันไปอีก ทั้งตัว <laughs> ทั้งตัวไม่ใช่ ทุกตัวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครั้งนี้จะออกเสียงให้เป็นเสียง ที่เป็นเสียงเฉยๆให้ฟังนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นน้องๆเด็กๆที่ไปโรงเรียนเนี่ย เขาจะเน้นแค่เสียง เพราะว่าจริงๆแล้วเขาจะไม่อ่าน R B C D E F G ไม่ ไม่ ไม่ค่อยออกแบบนี้นะคะ ถ้าจะไปฝึกอ่านจริงๆ มันก็ต้องออกเสียงที่เป็นเสียง เสียงพยัญชนะตัวนั้น แบบหนึ่งที่เขา เอาไว้อ่านเพื่อที่จะออกเสียงแบบนี้ด้วยนะคะ มี ถ้าใครคิดว่ายากก็อ่านแบบที่หนึ่งไปก่อน แบบนี้ไม่อ่านไม่เป็นไรนะคะ R B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Æ Ø O ถนัดใครถนัดเรานะคะ งั้นเอาเราเอาแบบกอไก่ขอไข่ดีกว่านะคะ เอาแบบแรกนะ เริ่มต้นนะคะ R B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Æ Ø O ยากไหมคะ อีกเที่ยวหนึ่ง R B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Æ Ø O จะพาออกเสียงตัวยากอ่อถ้างั้นออกเสียง สระนะคะ vokaler อ่าก่อนนะ R R E I U U U Ä Ö O แล้วมีตัวอื่นที่อาจจะยากนะคะ ตัวนี้ก็คงไม่ยาก ตัวนี้อย่าลืมยิ้มนะคะ E L J U ถ้ามันยาก หันลิ้นเฉยๆ S T U U U แอ ถ้ามันยากสระแอ บ้านเรา แอ เออ ออกเสียงไม่ได้ เออ เป็นภาษาอีสาน เออ สุดท้ายสระโอ โอ นะคะ ประมาณนี้แหละ ค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็น สาระพื้นฐานให้กับเพื่อนๆคนที่ ฝึกออกเสียงพยัญชนะ ฝึกออกเสียงสระนะคะ ครูก็ไม่ได้บอกว่าครู อ่านถูกต้องเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะมีหลายคำหลายตัวที่ครูออกเสียงไม่ได้เป๊ะเหมือนคนนอช แต่ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นแนวทาง สำหรับเพื่อนๆคนที่เพิ่งฝึกภาษานอชหรือว่าคนที่อยากฝึกออกเสียง อยากดูเทคนิคว่าเขาทำกันยังไง ครูก็พยายาม ทำปากทำอะไรให้ดูนะคะ เผื่อว่าบางคนเห็นแล้วเห็นคนอื่นออกเสียง เห็นครูออกเสียงแล้วอาจจะเก็ตแล้วนำไปเป็นเทคนิคของตัวเองที่จะนำไปออกเสียงให้มันใกล้เคียงหรือว่าถูกต้องที่สุดค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและก็ติดตาม ถ้าหากใครชื่นชอบก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วถ้าหากใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ชอบ หรือว่าชื่นชอบวิธีการเรียนแบบนี้อยากเรียนภาษานอร์เวย์ไปด้วยกันก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจในการเรียนภาษานอร์ส แล้วครูจะลงคลิปต่อไปเรื่อยๆ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ